สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันณเดชน์อีก วันนี้ก็ณเดชน์จะมา คุย เรื่องของข่าวคราวที่ นายชัยพลที่หนีหมายศาลเมื่อวันที่1มิถุนายน 2564 นะครับ ในวันที่1และ รุ่งขึ้นในวันที่2มิถุนายนนะครับที่ว่า นายชัยพลหรือลุงพลเนี่ยได้ มากรุงเทพ ที่ข่าวเขาว่าลุงได้หนีหมายศาลมา ที่กรุงเทพนะครับก็ ตอนนี้ก็มีเรื่องของการที่ มี บุคคลที่พาลุงพลหนี พาลุงพลหนีตอนนี้คุณอัจฉริยะก็กำลังจะแจ้งจับบุคคลที่พา ลุงพลหนีมาที่กรุงเทพ เพราะลุงพลหนีหมายศาลมาศาลออกหมายจับแล้วในวันนั้น ก็ ลุงพล ตอนที่ก่อนที่จะหนีลุงพลก็ได้อยู่ที่บ้าน แล้วก็ได้ออกมา จากบ้านทางหลังบ้าน ออกมาทางหลังบ้าน แล้วก็มี ใครบางคน มารับลุงแล้วก็ไปขึ้นรถ ที่อีกแห่งหนึ่ง ออกไปหลายคนนะครับออกไปหลายคน ทีนี้ตอนที่ออกไปนั้นก็ข่าวก็บอกว่า ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าบางกระแสก็บอกว่าประมาณตี 2ตี 3แล้วที่ออกไป ที่ลุงได้ออกไปจากบ้าน แต่คำถามก็คือว่าทำไมลุงไปกรุงเทพแต่ลุงไม่ออก ทางประตูหน้าบ้านทำไมลุงต้องออกทางหลังบ้านและก็ ไม่ได้นำรถของเขาไปเอง แต่จะพารถของใครไปนั้นก็ นี่ตอนนี้ก็ คุณอัจฉริยะก็ไปแจ้งความว่ามีบุคคล5 คน ได้พา ลุงพลหนีไปกรุงเทพทีนี้คนที่พาหนีก็ต้อง มีความผิดนี่ คุณอัจฉริยะก็ไปแจ้งความไว้ ต่อมา จากที่ว่ามีประมาณ5 คนตอนนี้เห็นว่ามีข่าวเขาบอกมาว่ามีเพิ่มอีกประมาณ 1-2 คนก็รวมเป็น7 คน ก็ไม่ทราบว่ามีใครบ้างยังไงบ้างก็ดูว่า วันพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะก็จะไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจพรุ่งนี้แหละ จะมีใครบ้าง ก็น่าจะเปิดเผยได้ในวันพรุ่งนี้นะนี่ก็เป็นเรื่องของ คุณอัจฉริยะที่ ได้ไปแจ้งความกับ ผู้ที่พาลุงพลหนีมา ที่กรุงเทพ ส่วนรถที่ว่า เป็นรถของผู้ที่พาหนีนั้นเป็นรถ มิลาดนะครับมีทะเบียนกรุงเทพมหานครเห็นเขาว่าบ้านเนี่ยก็อยู่แถวๆกรุงเทพมหานครนี่แหละอยู่ห่างจากกรุงเทพก็ ไม่กี่กิโลน่าจะอยู่เขตปริมณฑลนะครับ แล้วก็มีข่าวคราวบอกว่าเป็นผู้หญิง มีการศึกษาแล้วก็หน้าตาดีประมาณนั้นแหละเขาบอกว่านั้นนะประมาณนั้นนะ แล้วก็ ข่าวก็ว่ามีการมาสับเปลี่ยนรถกันที่ ที่ห้างหนึ่งอ่ะห้างหนึ่ง ที่ตรงไหนก็ไม่ทราบได้นะมาสับเปลี่ยนรถ แล้วก็ พาลุงพลมานี่ก็ว่าเป็นผู้หญิง มีความรู้ นะครับมีการศึกษาที่ดีแต่ ทำไมไม่นึกเอะใจบ้างว่าเรามีการศึกษานะเรามีการศึกษาทำไมไม่นึกเอะใจบ้างว่าการที่เราพาผู้ต้องหาหนีหรือว่าผู้ต้อง สงสัยที่ว่าศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับเนี่ย พาผู้ต้องหาหนีเนี่ยมัน ต้องมีความผิดอ่ะ ต้องมีความผิดทำไมเขาไม่นึกเอะใจบ้างทั้งที่ว่าเขาก็มีความรู้นะถึงตอนนี้ก็ คุณอัจฉริยะก็แจ้งความแล้วแหละตอนนี้ก็ไปแจ้งความน่าจะวันพรุ่งนี้วันจันทร์ คุณอัจฉริยะก็จะไปแจ้งความว่า มีใครบ้างที่พา ลุงพลหนีก็จะมีความผิดอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไปนั้นทางคุณอัจฉริยะก็จะไปแจ้งความนะ ถึงตอนนี้ก็เห็นว่าหลายคน ก็คงจะ รู้กันวันพรุ่งนี้ว่ามีใครบ้างที่ คุณอัจฉริยะ เขาแจ้งที่พาหนีนะว่ามีใครบ้าง คนนั้นก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นเรื่องของผู้ที่ พา ลุงหนีมากรุงเทพมหานครนะ เพราะเขาก็บอกว่า ลุงรู้ตอนแรกก็บอกว่าไม่รู้ว่ามีหมายแต่ถ้าลุง มากรุงเทพ ลุงต้องรู้หมายแล้วว่ามีหมายออกแต่ลุงบอกว่าลุงไม่รู้ถ้าไม่รู้แล้วลุงมามอบตัวทำไมถ้าลุงคิดจะมามอบตัวที่กรุงเทพลุงก็ต้องรู้แล้วว่าเขามีหมายแล้วทำไมลุงจึงไม่ไปมอบตัวที่สน.กกตูม ทำไมจึงต้องมาที่กรุงเทพนั้นก็ว่าไปเรื่องของ ลุงพลนะก็ว่าไปทางนั้นนะนี่ก็เป็นเรื่องของ ผู้ที่พาลุงหนีมาที่กรุงเทพ นี่ก็คุณอัจฉริยะเขาก็ ไปแจ้งความกันจะมีใครบ้างก็เดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็จะเปิดเผยมาเองนะเดี๋ยวก็รู้กันนะนี่ก็เรื่องของ ผู้ที่พา ลุงหนีมานี่เรื่องหนึ่ง มาอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของตำรวจปลอมนี่ก็ตำรวจปลอม นะครับ เป็นเรื่องของ แฟนคลับ ของแม่น้องชมพู่นะครับแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ถูกตำรวจปลอมหลอก ให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีของเขาก็คือนายพรเทพนะครับนายพรเทพพุ่มสะอาดนะนายพรเทพพุ่มสะอาดเนี่ย หลอกว่าเป็นตำรวจนะเขาบอกเขาเนี่ยเป็นตำรวจ ทำ คดีเกี่ยวกับน้องชมพู่ต้องการเงินประมาณว่าให้แฟนคลับของแม่น้องชมพู่เนี่ยโอนเงินไปให้เขาประมาณนั้นแหละว่าจะทำคดี ให้เสร็จให้สิ้นได้ประมาณนั้นแหละ แล้วทางแฟนคลับเขาก็ไม่รู้เขาก็โอนเงินไปให้ก็มีคิดว่าหลายคนนะครับหลายคนที่โอนเงินเข้าไปทำให้เกิดความเสียหาย นี่ก็มีผู้เสียหาย ผู้เสียหายก็ ไปแจ้งความ แล้วก็ คุยกับตำรวจว่าจะจับยังไงประมาณนั้นแหละ แล้วก็ปรากฏว่า ไปกันที่ กรุงเทพแล้วก็ไปจับได้วางแผนกันจับได้นะครับที่สถานีตำรวจสุทธิสารก็จับดำเนินคดีในเรื่องนี้นะครับผู้กำกับการ สถานีตำรวจสุทธิสารนะก็ได้ จับดำเนินคดีจับนายพรเทพดำเนินคดี ซึ่งตก เป็นผู้ต้องหานะครับ มีผู้ตกเป็นเหยื่อหลายคน ได้โอนเงินเข้าไปในบัญชีของนายพรเทพเองนะครับซึ่งนี้ก็ไม่มีใครรู้ก็โอนเงินกันไปให้นะครับ ส่วนข้อหาที่จะแจ้งความต่อนายพรเทพ ก็มี ข้อหา นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ฉ้อโกงประชาชน แล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานตำรวจนะครับแล้วก็เรียรายเงิน อ้างว่าเป็นเงินที่จะเอาไปทำบุญนี่คือ ข้อหาที่โดนแจ้งความ ของผู้ที่ ปลอมเป็นตำรวจปลอมเป็นตำรวจตำรวจปลอมว่างั้นเถอะตำรวจปลอมนี่ที่ไปหลอก ผู้ที่เป็นแฟนคลับหรือ FC ของแม่น้องชมพู่ให้โอนเงินมาให้ว่าจะทำ คดีให้ไอ้ประมาณนั้นแหละจริงๆเรื่องคดีนี้ก็มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เรื่องคดีนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจเขาทำกันเองเพราะตำรวจเขาได้รับเงินเดือนอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วการเงินการอะไรก็ตำรวจเขาก็มีเงินมีอะไรจริงๆก็ไม่น่าจะ ต้องมีเงินที่จะบอกว่าต้องการเอาเงินไปทำเรื่องคดีอีกมันไม่น่าจะมีแต่เมื่อมีอย่างนี้เกิดขึ้นก็ ทำไม่ได้นะคือเหมือนกับว่า ไปหลอก แฟนคลับหรือว่า FC ของแม่น้องชมพู่ว่าให้โอนเงินมาให้ทีนี้เขาก็ไม่รู้เขาก็โอนเงินมาให้หลายคนอันนี้ความเสียหายก็เกิดขึ้นมาหลายแสนบาทเห็นว่าความเสียหายนี่หลายแสนบาทนะครับแล้วก็เขาก็ได้ไปถามแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่ก็บอกว่าเขาก็ไม่มีการให้อะไรประมาณนี้ไม่มี ไม่มีแล้วแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าถ้าอยากจะช่วยแม่น้องก็ให้ช่วยเรื่องของ ซื้อเสื้อผ้าก็พอแล้วแล้วก็แค่มาเป็นผู้ติดตามใน YouTube อะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนี่แม่น้องชมพู่ก็ขอบคุณมากแล้วขนาดนี้ไม่ต้องโอนเงินอะไรให้อันนี้ก็แม่น้องชมพู่ก็บอกประมาณนี้ แล้วนี้ก็ ผู้ที่กระทำความผิดก็จะได้รับโทษได้ ดำเนินคดีถูกดำเนินคดีนะนี่ก็ขอเตือน ไว้ว่าเป็น อุทาหรณ์ว่าผู้ที่เป็นแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ผู้ที่ติดตาม ผู้ที่เป็น FC ของแม่น้องชมพู่ทั้งหลายนะก็อย่าได้หลงเชื่อง่ายๆว่าคนนู้นคนนี้คนนั้น จะ ให้โอนเงินไปให้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าเรื่องการโอนเงินนี่เราไม่มีอย่างแน่นอนแม่น้องชมพู่บอกไม่มี ทางเจ้าหน้าที่เขาทำคดีเขาก็ทำมันเองเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาก็มีเงินมีอะไรอยู่แล้วที่จะทำเรื่องคดี คดีเขาก็ทำไป ตามเรื่องราวของวัตถุ พยานอะไรต่างๆเขาก็ทำไปเรื่องการเงินก็มีอยู่แล้วไม่ต้องโอนให้ทีนี้ก็จะมีผู้ที่จะมาหลอก เอาเงินประมาณนี้มาหลอกเอาเงินทีนี้ทาง แฟนคลับทาง FC เขาก็ไม่รู้ด้วยความเอ็นดูสงสารประมาณว่าสงสารเรื่องของคดีสงสารน้องบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นเลยนะเขาก็โอนให้ เขาก็ไม่รู้ อันนี้ขอให้ บรรดา FC ทั้งหลาย แล้วก็แฟนคลับ แม่น้องชมพู่ทั้งหลาย ก็ขออย่าได้โอนให้ เวลาเขามีอะไรเรื่องราวเหล่านี้ว่าเอ้ยโอนเงินให้ ก็อย่าได้โอนอย่าว่าก็จะไม่มีเรื่องเหล่านี้เด็ดขาด นะก็จะไม่มีเรื่องการโอนเงินอะไรไม่มีการขอเงินบริจาคเงินจะไม่มี เรื่องทางนี้ไม่มีเด็ดขาดฝ่ายพันธมิตรฝ่ายแม่น้องชมพู่ไม่มีอย่างแน่นอน นี่ขอบอกขอกล่าวไว้นะขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย ถ้ามีเรื่องราวนี้ก็ขอให้บอกกันไปทั่วๆว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มีอย่าได้โอนให้อย่าได้โอนให้ เรา อยู่กันแบบ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่ณเดชน์ก็ เอาข่าวคราวตรงนี้มาฝากกันไว้ว่าต่อไปข้างหน้าในอนาคตก็อาจจะมีบุคคลที่จะมาหลอกลวงFC หรือว่าแฟนคลับของฝ่ายแม่น้องชมพู่อีกก็ขออย่าให้เกิดขึ้นอีกนี่ณเดชน์ก็นำข่าวมาฝากกันไว้ให้เป็นเรื่องที่เตือนใจกันไว้ว่าจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก ฝากไว้ณเดชน์ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนได้เข้ามาดูมาชมณเดชน์นะครับในคลิปนี้ แล้วก็ ขอฝาก ช่องของ เจนซี่ทีเคไว้ด้วยเจนซี่ทีเคไว้ด้วยแล้วก็ขอฝากด้วยขอฝากช่องของ น้องโอเล่30นะครับขอฝากน้องโอเล่30ไว้ด้วยนะครับสองช่องนี้ขอฝากไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณมาก สำหรับผู้ที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ